คนก็นิยมมากันหลาย
แหม คันพวกกรุงเทพมาโอ้ยไม่เย็นไม่หนาวเลย
อืม
เพิ่นว่า อยากได้เย็นกว่านี้อีก
ธรรมชาติมัน
ครับผม
เกิดขึ้นเองเนาะกำหนดบ่ได้แหละว่าสิ
แม่นนะครับ
หนาวสิร้อนก็ได้
เนี่ยเดินลงมันอันตรายจริง
ถ้าเดิน ยางลงมัน
ครับอันตรายครับ
คนละจักบาทบ่นี่ค่าขึ้นมาเบิ่งนี่
ค่าขึ้น25 บาท
โอ้นะโอ้มื้อหนึ่งมันน้อย
ไปกลับครับสกายวอล์กพระอาจารย์ไปมายังครับสกายวอล์ก
มาเที่ยวงานแข่งเรือนะ แข่งเรือเชียงคานบางยาเนี่ย
ครับผม
มาเที่ยวนั้นได้ขึ้นไปอยู่ เมื่อวานนี่ก็ไปแวะครับบ่ขึ้นไป บางนี่มันบ่เคยเห็นนะ <laughs> เลยขึ้น
ก็บ่ผิดหวังนะครับเนาะ
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังแต่ว่าก็เอาเห็นบรรยากาศ
บ่ผิดหวัง
สถานที่จริงเห็นแต่ป้ายภูทอกภูทอก ภูทอกบึงกาฬเนี่ย
บึงกาฬ
โอ้คนยังรอเต็มอยู่เนาะ
ครับอันนี้เชียงคาน
เขาก็ว่าสิแวะวัดพระพุทธบาทเองควายเองก็
ครับพระพุทธบาทภูควายเงิน
ภูควายเงินน่ะเนาะ
ครับ
อ้าวสาธุสาธุ